สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็นๆ สำหรับวันที่ ยี่สิบหก เมษายน หกสี่ นะครับ วันนี้ก็ น้ำมันเครื่องจากอังกฤษ อันนี้ร้านเพิ่งเอาลงนะครับ รอกันมาพักหนึ่งเกือบเกือบเดือน ติดปัญหาเรื่องโควิดนิดหน่อย ลงจากเรือไม่ได้ ลูกค้าก็บอกรอครับนานเท่าไหร่ก็รอ เพราะว่าได้ยินกิตติศักดิ์ชื่อเสียงเรียงนาม แล้วก็ได้เคยไปนั่งรถเพื่อนมาเขาบอกเติมตัวนี้มา เจ้า Exol เขาบอกลื่นดีอยากลอง นี่ก็จัดให้ตามคำขอครับสำหรับ Civic เอฟ ดี หนึ่งจุดแปด คันนี้นะ เดี๋ยวจะลื่นขนาดไหน เติมไปแล้วเดี๋ยวไปลองกัน ส่วนตัวนี้ก็ได้รับมาตรฐานโดยตรงของ Honda นะครับ ตัว Optima ดี เอ็กซ์ วัน ผ่าน cer ของ Honda โดยตรงนะครับสำหรับรถ Turbo เอ็น เอ ของ Honda ใช้ได้เลยเอ่อเกรดนี้ก็เป็นจะเป็น ห้า ดับเบิลยู สามสิบ ไป search ดูได้นะครับ search search ชื่อนี้เลยแล้วจะเห็นว่ามันได้ cer ของ Honda จริง ตัวนี้จะได้ได้อ่าเป็น cer ของ API SP ได้มาแล้วนะครับ แต่ตัวแกลลอนนี้มันเป็นสติกเกอร์ตัวเดิมอยู่ยังไม่ได้เปลี่ยนสติกเกอร์ใหม่ แต่ตัวน้ำมันผ่านมาตรฐาน API SP เรียบร้อยแล้วครับ ไปหาข้อมูลดูได้ในอินเทอร์เน็ต search ชื่อนี้เข้าไปเลยเจอแน่นอน อ่า จากคำขนานนามนะครับ เขาก็จะบอกว่ายิ่งร้อนยิ่งวิ่ง เดี๋ยวต้องมา test กัน ว่าร้อนยิ่งร้อนยิ่งลื่นยิ่งเงียบจริงหรือเปล่า ส่วนข้อได้เปรียบของตัว Exol นะครับ ราคาราคาเท่ากับตลาดเลย คือของตลาดจะเป็นขนาดบรรจุภัณฑ์สี่ลิตร แต่ตัว Exol เราเนี่ย จะเป็นบรรจุภัณฑ์ขนาด ห้า ลิตรนะครับผมข้อได้เปรียบ ซึ่งราคาเท่ากันเลย ถูกกว่าหลาย ๆ เจ้าด้วย ราคาเท่ากันเลยตัวนี้กับขนาด ห้า ลิตรนะครับสำหรับรถเครื่องยนต์ที่ใช้ สองพัน เครื่อง สองพัน นะครับ ไม่ต้องไปซื้อน้ำมันลิตรหนึ่งแยก ซึ่งราคาอย่างนั้นราคาจะสูงกว่า สูงกว่าเลย ถ้าเราซื้อ สี่ ลิตรแล้วบวกหนึ่งแต่ตัวเจ้า Exol ทำทำมาให้เลย ทุกตัวของ Exol จะเป็นบรรจุภัณฑ์ห้า ลิตร นี่นะครับเราใช้ได้หลากหลายทั้งทั้งอ่าเบนซินดีเซล มีมีให้เลือกครบทุกเกรดโอเค เดี๋ยวมาเติมกันเลยครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับ แล้วเราจะมาเติมกันจริงๆแล้ว ไม่ได้มโนนะ เติมจริง เดี๋ยวมาถ่ายใกล้ดูสีน้ำมัน คือข้อดีของเจ้า Exol นะครับ ตัวน้ำมันเขาเนี่ยจะมีความใสมากถ้าตัวเคยลองน้ำมันมาหลาย ๆ ตัวนี่ ตัวนี้จะใส ใสจริง ๆ ดูครับสังเกตสีตอนเท น้ำมันเขาจะใสมาก แล้วก็จากที่ที่ผมได้ลองใช้มานะ Exol เนี่ยน้ำมันจะเปลี่ยนสี ค่อนข้างช้า ไม่ใช่ว่าการชะล้างไม่ดีนะครับ แต่ว่า คุณสมบัติในในส่วนนี้ยังรักษาสภาพได้ดี และความลื่น ใช้อ่าสำหรับรถผมผมเติมไป test ไปเกือบ สองพัน โลแล้ว ความลื่นยังยังไม่เห็นความต่างเลยครับ ว่าว่าความลื่นมันจะหายไปว่าถ้าวัดจากความรู้สึกเราจากการขับขี่เนี่ย ดูครับน้ำมันใสมาก แล้วก็ ความไหลเท อันนี้เบอร์สามสิบถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ถ้าคนเคยเคยแบบ เทน้ำมันเครื่องบ่อยๆอ่ะจะจะรู้มืออยู่แล้ว จะดูออกเลยว่าน้ำมันความหนืด เป็นยังไง สำหรับตัวนี้ถือถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวดูก่อนไปกี่ลิตรละเดี๋ยวเกิน สอง ไปกี่ลิตรแล้วล่ะ หนึ่งสอง สามสี่ห้าสองต้องเติมพันสอง มันสามลิตรเท่าไหร่สามลิตรกว่า